เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เป็นยี่ห้อไหนนะครับ มันก็คือยี่ห้อ นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือน้อยจุดสองห้อยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาหารแมวนะครับผมเป็นชนิดเม็ดนะครับก็ยี่ห้อนี้นะครับช่วงนี้ฮิตมากนะครับผมสำหรับอาหารแมวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเป็นยี่ห้อไหนนะครับมันก็คือยี่ห้อ นี่ครับ ยี่ห้อ Kaniva นะครับผมอาหารแมวยี่ห้อคานิว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอาหารสำหรับลูกแมวแล้วก็แมวโตนะครับตั้งแต่อายุสี่เดือนขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้เป็นสูตรเนื้อปลาแซลมอนทูน่าและข้าวนะครับ ก็เอาไว้บำรุงให้ขนสวยเงางามสุขภาพดีนะครับ เขาการันตีหนึ่งท็อปแซลมอนด้วยนะครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็สารอาหารนะครับตัวนี้อุดมไปด้วยโอเมก้าสามและหกนะครับช่วยบำรุงขนและผิวหนังนะครับ ตัวนี้ไม่ใส่ข้าวสาลีและกลูเตนจากข้าวสาลีนะครับเห็นเขาบอกว่าแมวจะไม่ได้รับสารอาหารจากส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใส่ข้าวโพดด้วยนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ ให้ดูผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในกันนะครับผม ว่ามันจะเป็นเม็ดแบบไหนนะครับตัวนี้แล้วก็มีอยู่สามรสชาติด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อปลาแซลมอนทูน่าและข้าวนะครับแล้วก็จะมีรสชาติเนื้อแกะแล้วก็ไก่กับปลาทูน่าอีกนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะใช้เนื้อไก่นะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับสำหรับโปรตีนนะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมจากน้ำมันปลาแซลมอนนะครับผม แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันพริมโรสมีโอเมก้าหกนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ ไม่เค็มนะครับผมมีโซเดียมที่ต่ำนะครับ ให้ดูค่าโซเดียมจากข้างซองนะครับผม ดูก่อนนะครับ นี่ครับผมโซเดียมอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีโปรตีนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แฟต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีไฟเบอร์อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การให้อาหารนะครับถ้าเราให้เปลี่ยนยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับค่อยๆเพิ่มอาหารใหม่เข้าไปแทนอาหารเก่านะครับให้ร่วมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดวันนะครับผม นี่ให้ดูตรงนี้ครับโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษครับผมอ่านไม่ออกครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาทูน่าแซลมอนแล้วก็ข้าวนะครับ หลักๆก็จะเป็นบำรุงผิวหนังแล้วก็ทำให้ขนสวยเงางามให้สุขภาพดีนะครับสำหรับยี่ห้อนี้ก็วันนี้ผมก็ได้ซื้อมาให้แมวนะครับได้ลองกินดูนะครับว่าขนจะสวยเงางามจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับแล้วก็มันจะมีขนาดทดลองอยู่นะครับขนาดทดลองก็ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมสูงสุดตัวนี้ก็จะเป็น เก้ากิโลนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าขนาดเม็ดนะครับเป็นรูปแบบใดนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบซิปล็อกนะครับแพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะครับนี่ครับซิปล็อกสวยงามมากครับโอ้โห เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เป็นขนาดเม็ดของมันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขนาดอาหารเม็ดของยี่ห้อ Kaniva นะครับผมตัวนี้ก็ทานได้ตั้งแต่แมวอายุสี่เดือนขึ้นไปนะครับแมวเด็กแล้วก็แมวโตก็ทานได้นะครับกินได้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ขนาดเม็ดก็เล็กนะครับผมไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นทรงกลมนะครับ กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ กลิ่นถือว่า กลิ่นอ่อนมากนะครับ แล้วก็เขาเขาบอกว่าเคี้ยวง่ายนะครับไม่บาดปากด้วยนะครับนี่เพื่อนๆดูครับประมาณนี้ครับผม แต่ไม่รู้ว่าแมวของผมจะชอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องทดลองให้มันกินดูนะครับก็อาจจะใช้เวลาสัก สองสาม วันนะครับปรับตัวให้แมวได้กินนะครับเดี๋ยวจะลองเทให้ดูก่อนนะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับผมอาหารแมวยี่ห้อคานิว่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับแมวที่รักสุขภาพนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นสูตรบำรุงผิวหนังทำให้ขนสวยเงางามแล้วก็สุขภาพดีนะครับแล้วก็ใช้เนื้อไก่นะครับเป็นส่วนผสมหลักนะครับแล้วก็ความเค็มนี่โซเดียมน้อยมากนะครับผมสำหรับยี่ห้อนี้นะครับผมสำหรับที่ผมมารีวิววันนี้ก็จะเป็น เนื้อปลาแซลมอนทูน่าและข้าวนะครับผมก็วันนี้ผมก็นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นขนาดเม็ดมันก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็กลิ่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับตามแอปทั่วไปนะครับหรือว่าร้านขายอาหารสัตว์อะไรก็มีขายนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับผมที่ช่องเสือน้อยจุดสองห้อยหน่อยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ